สวัสดีค่ะพี่น้องพบกันอีกแล้วนะคะ กับมาดามป้าแต้งอ้วนอ้วนกลมกลมใจดีๆนะคะ วันนี้ป้าแต้งจะพาพี่น้องมาชมดอกมุตติกาหรือบ้านเราเรียกว่าบลูเบอรี่นั่นเองอะนะคะ เพราะ ปีนี้หิมะยาวนานนะคะ ก็ อยากจะ ทราบว่าปีนี้ผลไม้ป่าจะ มีดอกไม้ดกไหมนะคะ มาเข้าจริงๆแล้วดกมากค่ะพี่น้องขานะคะ อันนี้ค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นต้นมุตติกาเนาะนี่ดอกเขานะคะ แต่ว่า ในดอกที่อยู่เนี่ยนะคะ ก็จะมีลูกเล็กๆอยู่ข้างในนะคะ พอลูกเล็กๆโตแล้วก็ดอกเขาก็กลีบดอกเขาก็จะร่วงนะคะ พี่น้องขาเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ พี่น้องก็เป็นความหวังของป้าแต้งอะนะคะ เพราะป้าแต้งเป็นคนชอบป่านะคะ ชอบเก็บผลไม้ป่านะคะ อยู่แบบ วิถีชาวบ้าน ง่ายๆเรียบๆนะคะ ปกติป้าแต้งก็จะทำงานนะคะทำงานเช้าเข้า7 โมงนะคะ แล้วก็ ไปเลิกเอาบ่าย 3:30พอบ่าย 3:30เสร็จนะคะ ก็จะไปเก็บ มุติกาเลยนะคะ ช่วง ฤดูผลไม้นะคะ อุปกรณ์อะไรก็เอาไว้หลังรถก็เลิกงานก็ตรงไปเลยในป่าเนาะ เนี่ยค่ะ พี่น้องค่ะเนี่ยนะคะ อันนี้เอามาให้ชมนะคะ พี่น้องอยู่ที่นี่ก็ดูแล้วก็เป็นปกตินะคะ แต่ว่าถ้าพี่น้องอยู่ไทยนะคะ ถ้าได้ชมคลิปป้าแต้งแล้วก็ ให้รู้ให้ทราบไว้นะคะ ว่าปีนี้ผลไม้นะคะ ดกค่ะ ดกแต่ก็ยังไม่ทราบว่านะคะ ช่วงที่ดอกเขา และลูกเขาเล็กๆอยู่เนี่ยที่เขากำลังจะเจริญเติบโตเนี่ย ถ้ามีหิมะหรือว่าอากาศติดลบนะคะ เขาจะแห้งเหี่ยวแล้วก็ตายไปนะคะ แต่ถ้าไม่มี อากาศติดลบหรือไม่มีหิมะตกลงมาก็ถือว่าเป็นโชคดีไปนะคะ อันนี้ก็เอาให้ดูในผืนป่าค่ะ ผืนป่าชุ่มฉ่ำค่ะ อันนี้นะคะ กว้างค่ะ พี่น้องค่ะ เป็นผืนป่าที่กว้างขวางนะคะ อันนี้ป้าแต้งก็ ขับรถมา ทำอยู่ มันก็ไม่ใช่ในทางหรอกนะคะ มันจะค่อนข้างจะเป็นทางเล็กๆเข้ามาที่ป้าแต้งมาใหม่ๆนะคะ ย้อนไป10 ปีที่แล้วนะคะป้าแต้งก็จะมาเก็บป่านี้ จนทุกวันนี้ก็มาเก็บป่านี้อยู่นะคะ แต่ป่านะมันมีเยอะค่ะพี่น้องค่ะ มีเยอะไปได้หลายที่นะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะรู้ป่าไหนเป็นป่าไหนเนาะ เพราะมันมีเยอะ ป่าที่ฟีนน่ะนะ ฟีนเนี่ย เนื้อที่เขากว้างประชากรเขาน้อย ต้นไม้จะเยอะกว่าคนอีกค่ะพี่น้องค่ะนะคะ แต่ป้าแต้ง ชอบตรงที่ว่า อากาศเขาเย็นสบายดีนะคะ ในช่วงฤดูร้อนเนาะก็จะไม่ร้อนมากเหมือนบ้านเรา แล้วก็ ทรัพยากรธรรมชาติเขาก็ยังโอเคอยู่นะคะ โอเคค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ป้าแต้งด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับที่เข้ามารับชมป้าแต้งนะคะ